ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะอยู่ในนะคะบูธของกิจกรรมการประเมินสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่นะคะนวัตกรรมอาชีวศึกษาเพื่อแก้ปัญหาความยากจนประเภทสิ่งที่ 2 สิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเดินดูมามีสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจมากมายเลย แล้วก็มาสะดุดตานะคะกันที่นะคะบูธนี้กับสาวๆทั้ง 3 คนนะคะ ช่วยแนะนำตัวได้ไหมคะว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหนบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูนุช ศรีทีวชิระมรกตมาจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตราคณะเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญญาพรโพธิพฤกษ์ค่ะ
ตรงนี้นะคะค่อนข้างที่จะสะดุดตาเลยก็คือจะเห็นในส่วนของโบโชการท่องเที่ยวถูกต้องไหมคะแล้วก็วันนี้ชื่อสิ่งประดิษฐ์ของเราคืออะไรคะ
เที่ยวง่ายๆไปกับ Smart Tag ค่ะ
ว้าวเที่ยวง่ายๆไปกับ Smart Tag ใช่ไหมคะแล้วเจ้า Smart Tag มันคือตัวไหนแล้วก็ใช้งานยังไงช่วยบอกแนวคิดได้ไหมคะก่อนอื่นขอเป็นแนวคิดว่าทำไมถึงทำ Smart Tag ตัวนี้ค่ะ
แนวคิดนะคะเกิดจากการที่เราเนี่ยออกไปปฏิบัติงานจริงๆ แล้วพบปัญหาในเรื่องของเอกสาร อาจจะมีเอกสารหายบ้างหรือตกหล่นบ้าง และอีกหนึ่งปัญหานะคะที่เราพบมากที่สุดนะคะก็คือการใช้กระดาษอย่างสิ้นเปลืองค่ะ ผู้ประดิษฐ์นะคะจึงมีแนวคิดว่าปัจจุบันเนี่ยมีการใช้แท็ก NFC เลยนำมาใช้เพื่อการท่องเที่ยวค่ะ โดยการที่เรานะคะจะนำข้อมูลมาป้อนลงแพลตฟอร์ม ตัวนี้นะคะจะเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ เพื่อป้องกันการข้อมูลหล่นหายออกจากระบบค่ะ และสิ่งที่น่าพิเศษของแท็ก NFC นี้นะคะ คือการที่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกหลาย ๆ ครั้งค่ะ โดยที่ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติของโลกค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์แล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้นะคะน้องๆทั้ง 3 คนนะคะช่วยสาธิตวิธีการใช้งานนะคะว่า NFC Tag ตัวนี้ใช้งานยังไงบ้างแล้วก็จะตอบโจทย์ในส่วนของด้านการท่องเที่ยวที่นำเสนอยังไงบ้างนะคะเชิญสาธิตค่ะ
ค่ะ โดยในอดีตนะคะจะมีการใช้เวลาออกทัวร์จริงๆค่ะเราก็จะมีโบรชัวร์อย่างนี้นะคะ ให้ลูกค้าโดยที่จะมีกระดาษหลายแผ่น ซึ่งนับว่าเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรค่ะ โดยเราจะนำข้อมูลนะคะ ที่อยู่ภายในกระดาษนี้ค่ะ ใส่ลงในแท็กตัวนี้ โดยการใช้งานนะคะ เพียงแค่นำมือถือค่ะ สแกนกับ ตัวแท็กนี้นะคะ ก็จะขึ้นการแจ้งเตือนค่ะ โดยข้อมูลทุกอย่างนะคะ ที่ข้อมูลสำคัญในการออกทัวร์ของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวที่อยู่หรือว่าเบอร์ติดต่อฉุกเฉินรายการนำเที่ยวโปรแกรมรายละเอียดก็จะอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นสุดยอดนะคะนวัตกรรมแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นการตอบโจทย์ด้านการท่องเที่ยวนะคะสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรไหมคะถึงเพื่อนๆนะคะนักเรียนศึกษาระดับอาชีวศึกษาของเราว่าในการที่เราจะเข้ามาทำชิ้นงานแบบนี้จะต้องทำยังไงบ้างค่ะฝากถึงเพื่อนๆต้องมีความตั้งใจไม่ต้องกลัวมีความมุ่งมั่นหรือว่าอะไรแบบนี้ฝากถึงเพื่อนๆค่ะ มีใครอยากฝากไหมคะ
ก็ถ้าอยากคิดที่จะทำสิ่งใดนะคะ อย่ามัวแต่รอค่ะ แล้วก็ให้รีบลงมือเลยค่ะ ก็แสดงศักยภาพของตัวเองให้ออกมาเต็มที่ที่สุดค่ะ
สุดยอดนะคะ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ ฉะนั้นจงมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะบูธถัดไปค่ะ
ขอบคุณ